ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็มีสาระดีๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับในคลิปนี้ของเรานะครับเราจะมาสอนวิธีการทำ drop down list นะครับแบบให้เลือกข้อมูลในโปรแกรม Excel นะครับ drop down list เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยนะครับก็คือเป็นให้เราเลือกนะข้อมูล นะโดยคลิกลงมาเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกข้อมูลได้เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูชัดๆนะครับ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมทำเป็นจังหวัดนะนะครับ ก็สามารถเลื่อนเพื่อเลือกจังหวัดได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็นะครับวันนี้จะมีวิธีการทำอย่างไรเราไปรับชมกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขออนุญาตเปิดตัว Excel ขึ้นมาใหม่ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเตรียมในเรื่องของชุดข้อมูลนะครับที่เราจะมาทำเป็น drop down นะครับ ในที่นี้นะครับชุดข้อมูลของผมนะครับผมขอเลือกเป็นชุดข้อมูลของจังหวัดนะ นะครับผมขอเลือกมาสักสิบจังหวัด หรือเอาหมดก็ได้นะครับ เจ็ดสิบจังหวัดเลย เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอ่าขอเลือกมาทั้งหมดเลยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด จากนั้นนะครับเราก็ copy มานะครับ ผมขออนุญาตวางนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลบในช่องของจำนวนประชากรแล้วก็ ในเรื่องของลำดับที่ออกไปนะให้เหลือเฉพาะชื่อจังหวัดนะครับ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราจะทำตัว drop down นะครับให้เลือกว่าอยู่จังหวัดอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์มาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการทำ drop down นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่คำว่าข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับเรามาที่คำว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับอนุญาตให้ตรงนี้ เราทำการเปลี่ยนเป็นคำว่ารายการนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการคลิกตรงนี้นะครับลูกศรที่ชี้ขึ้นนะ นะครับเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับเพื่อทำการ เลือกนะครับว่าเราต้องการทำ drop down ในชุดข้อมูลไหนบ้างนะครับเราก็คลิกซ้ายลากคลุมดำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเรามาคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงช่องเนี่ยจะมีลูกศร นะครับลงมาข้างล่างเนี่ยเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วเรากดตกลงครับ อ่าแล้วเราขึ้นไปดูนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับในตัว เซลล์ที่เราได้ทำการเลือกที่จะทำ drop down เนี่ยมีลูกศรชี้ลงมาข้างล่างนะครับเราคลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับว่าชุดข้อมูลของเราเราก็สามารถเลือกข้อมูลได้แล้วนะครับ นั่นนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการทำ drop down list นะครับแบบให้เลือกข้อมูลแบบง่ายๆนะครับในโปรแกรม Excel นะครับก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ